พบกับรายการน้องใหม่จากช่อง Mahidol Kids โดยมีพี่ข้าวตูและน้องปลาวาฬจะมาชวนน้องๆหนูๆประดิษฐ์ของเล่นสนุกๆที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็กให้ดีมากยิ่งขึ้น
แห้งแล้วก็ทำหนามกัน
ทำอันเนี้ยเอาไปให้ใครเหรอ
เอาไปให้หมามาครับ
พร้อมกับคำแนะนำดีๆจากนักพัฒนาการเด็กมหาวิทยาลัยมหิดล
เวลาที่เด็กได้มีโอกาสฝึกหัดแล้วก็ได้เล่นเนี่ยเขาก็จะได้เรื่องของสติปัญญา
แทนที่เราจะไปดุและกำกับพฤติกรรมให้หยุดสิ่งที่ดีที่สุดก็คือความอ่อนโยนของคุณแม่นะ
ถึงจะเป็นแค่เด็กจิ๋ว
แต่เราก็ประดิษฐ์ของเล่นสุดซ่าได้ เพราะว่านี่คือรายการ
จิ๋วซ่านักประดิษฐ์
ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดี เริ่มตอนแรก 4 สิงหาคมนี้ รับชมได้ทางช่อง Mahidol Kids